เธอตามมาหาดาวเพียงดวงเดียวมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ดาวดวงนั้นกำลังตามมาหาเธอเช่นกัน คืนที่ความจริงถูกเปิด เธอจะเลือกก้าวเข้าสู่ชะตาที่รออยู่ หรือกลับสู่โลกเดิมที่ปลอดภัย ค่ำคืนเหนือหมู่บ้านเล็กๆเงียบสงบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงดาวดวงเดียวที่ส่องแสงอยู่ไกลเกินเอื้อม เธอยืนกลางลานดิน มองดาวดวงนั้นด้วยหัวใจที่สั่นเบาๆ ดวงดาวดวงนั้นไม่ใช่ดาวธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ คือคำสัญญาที่เธอตามมาหามาตลอดหลายปี ลมเย็นพัดผ่านต้นไผ่ เสียงใบไผ่กระทบกันเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบจากอดีต ทำให้เธอขนลุก ปลายนิ้วของเธอแตะสร้อยเล็กๆบนคอ สร้อยรูปดาวที่เธอพบในคืนที่ฝันประหลาดเกิดขึ้นครั้งแรก คืนที่เธอเห็นภาพเงา และได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอจากฟ้าไกล คืนนี้ เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง แผ่วเบา เหมือนอยู่ใกล้หูมากเกินไป เธอหันซ้าย หันขวา ไม่มีใครเลย แต่เสียงนั้นยังคงเรียกเธอทีละคำ ชัด และลึก ราวกับมาจากภายในหัวใจของเธอเอง เธอก้าวเท้าไปบนเส้นทางที่ทอดยาวสู่เชิงเขา พื้นดินเย็น กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาพร้อมหมอกบางๆ เธอสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความหนักแน่นในหน้าอก ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความจริงบางอย่างที่กำลังรออยู่ข้างหน้า เมื่อเดินถึงป่าริมเขา เธอเห็นแสงแปลกๆระยิบระยับอยู่ในพุ่มไม้ แสงนั้นขยับ สั่น เหมือนสัญญาณที่เรียกเธอเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของเธอเต้นแรงมากจนได้ยินชัด แสงดาวบนท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นในเวลาเดียวกัน ราวกับตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในป่า เธอก้าวเข้าไป เสียงกิ่งไม้แห้งแตกใต้เท้าทำให้เธอสะดุ้ง แต่เธอไม่หยุด แสงที่อยู่ในพุ่มไม้ส่องขึ้นสูง เหมือนกลุ่มดาวเล็กๆรวมตัวกันอยู่บนพื้นดิน เธอค่อยๆยื่นมือออกไป รู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ออกมาจากมัน ทันใดนั้น หมอกหนาทึบก็ไหลเข้ามาจากทุกทิศ ล้อมรอบตัวเธอ อุณหภูมิลดลงรวดเร็ว ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาว เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง ช้า ชัด แต่หนักเกินกว่าจะเป็นสัตว์ป่า เธอหันกลับ และในความมืดทึบ เธอเห็นเงาร่างหนึ่ง สูง นิ่ง ยืนอยู่ตรงจุดที่เธอเพิ่งเดินผ่านมา เธอยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัดเล็กน้อย ในความเงียบงันนั้น เสียงหัวใจของเธอดังชัดกว่าสิ่งใด เงาร่างตรงหน้าไม่ขยับ แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบกลับพุ่งเข้ามาใกล้ขึ้น เหมือนบางอย่างในอากาศกำลังถูกดูดออก เหมือนป่าทั้งผืนหยุดหายใจ หมอกสีเทาปกคลุมใบหน้าเธอ ดวงตาของเธอพร่าไปชั่วขณะ แต่เธอยังมองเห็นเงาสูงนั้น เหมือนมันกำลังจับจ้องเธอ เธอพยายามก้าวถอย แต่ส้นเท้ากลับรู้สึกหนัก ราวกับพื้นดินกำลังดึงเธอไว้ ดินใต้เท้าสั่นเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวใต้พื้น เธอกำสร้อยรูปดาวแน่นขึ้น โลหะเย็นเย็นกลับเริ่มอุ่น อุ่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนตอบสนองต่อเงาที่ยืนอยู่ตรงหน้า แสงอ่อนๆจากสร้อยคอเริ่มลามขึ้นมาบนฝ่ามือ ส่องใบหน้าเธอให้เห็นหมอกที่กำลังไหลลวนรอบตัว แสงนั้นอ่อนโยน แต่มั่นคง เงาร่างนั้นขยับครั้งแรก ไม่ใช่การเดิน แต่มันเหมือนเลื่อน ร่างของมันเคลื่อนมาใกล้ขึ้น แทบไม่แตะพื้น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเฉียดแก้มเธอ กลิ่นแปลกๆลอยมาตามกระแสลม กลิ่นหวานอ่อน แต่มีความชื้นของดิน ทำให้สันหลังเธอชา เธอสูดหายใจเข้าลึก ฝืนความกลัว และถามออกไปด้วยเสียงเบาแทบไม่พ้นริมฝีปาก โวส คือใคร เงานั้นไม่ตอบ แต่เสียงแปลกๆดังขึ้นในหัวของเธอ เป็นเสียงที่ไม่มีถ้อยคำ แต่เธอฟังรู้เรื่อง เสียงนั้นบอกว่า เธอใกล้จะพบสิ่งที่ตามมาหามาตลอดชีวิต ดวงดาวบนท้องฟ้าเริ่มส่องแสงแรงขึ้น ท่ามกลางความมืดที่เข้มข้น เหมือนมันกำลังชี้ทางให้เธอเพียงคนเดียว เธอรู้สึกได้ว่ามีแรงบางอย่างดึงมือเธอ ดึงเข้าไปในแสงที่อยู่กลางพุ่มไม้ แสงนั้นสั่น กว้างขึ้น เหมือนเป็นประตูบางอย่างที่รอให้เปิดออก เธอก้าวเข้าไปอีกก้าว หมอกแยกออกจากกัน ลมสงบลงทันที และเงาร่างนั้นหายไปจากสายตา ราวกับไม่เคยอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงแสงระยิบระยับบนพื้น ที่เต้นเป็นจังหวะ เหมือนเสียงหัวใจของใครบางคนกำลังเรียกเธอให้ก้าวเข้าไปใกล้ขึ้น เธอค่อยๆ ย่องเข้าใกล้แสงระยิบระยับนั้น ปลายเท้าสัมผัสพื้นดินเย็นชื้น เหมือนความลับของป่าซึมเข้าสู่ฝ่าเท้า แสงตรงหน้ากระพริบช้าๆ ราวกับหายใจ เหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังรอให้เธอเข้าใกล้มากขึ้น ลมหายใจเธอหนักขึ้นนิดหนึ่ง แต่ดวงตากลับไม่อาจละจากแสงนั้นได้ มันดึงดูด สงบนิ่ง และน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน เธอยื่นมือออกไป ฝ่ามือสั่นเล็กน้อย ปลายนิ้วแตะแสงนั้นเบาๆ ทันทีที่สัมผัส เสียงกังวานบางอย่างดังขึ้นในป่า เสียงเหมือนโลหะใสกระทบกัน สะท้อนก้องจากต้นไม้ทุกต้นรอบด้าน พื้นดินใต้เท้าสั่นไหว เหมือนหัวใจของป่ากำลังตื่นขึ้น ลมแรงพุ่งออกจากจุดที่แสงรวมตัวทำให้ผมของเธอปลิวกระจาย แสงแอร์ตกออก หมู่นวลรวมตัวเป็นสัญลักษณ์คล้ายรูปดาวอยู่กลางอากาศ สว่างทีละเส้น เหมือนวาดด้วยมือที่มองไม่เห็น เธอจ้องมัน ทุกเส้นแสงทำให้หน้าอกเธอเต้นแรง เหมือนความทรงจำเก่าๆที่ปิดกั้นไว้กำลังกลายเป็นภาพชัดเจน เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวอีกครั้ง เสียงเดิม อ่อน และลึก เหมือนมาจากดาวบนท้องฟ้า เสียงนั้นพูดเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้เธอยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น ดวงดาวดวงนี้เป็นของเธอแต่กำเนิด หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ มือเธอเย็น แต่ดวงดาวบนสร้อยคอร้อนจัดจนรู้สึกเหมือนกำลังเต้น เธอจับสร้อยขึ้นมาดู แสงจากสัญลักษณ์บนอากาศส่องลงมาที่สร้อยของเธอพอดี เหมือนมันกำลังเชื่อมเข้าหากัน ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าจากด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม หนักกว่าเดิม ชัดจนดินสะเทือนเล็กน้อย เธอหันกลับ หมอกเปิดทางให้เธอเห็นชัด มีเงาร่างอีกหนึ่งร่าง ไม่ใช่ร่างสูงอย่างก่อน แต่เป็นร่างมนุษย์ ยืนอยู่ในความมืด ใบหน้าไม่ชัด แต่ท่าทางเหมือนรู้จักเธอเป็นอย่างดี ร่างนั้นพูดด้วยเสียงที่นิ่ง แต่มีความเศร้าลึกซ่อนอยู่ เจ้าตามหาดาวดวงนี้แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีบางอย่างตามมาหาเจ้าเช่นกัน ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ ดาวบนท้องฟ้าสั่นไหว แสงบนสร้อยในมือเธอเต้นแรงขึ้น และในวินาทีนั้น เธอไม่รู้ว่าอะไรที่รออยู่ตรงหน้า แต่รู้สึกได้ว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ร่างตรงหน้าก้าวออกจากความมืด เผยให้เห็นเพียงดวงตาคู่หนึ่ง ดวงตาที่มีทั้งความเศร้า ความคิดถึง และความลับบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เธอไม่ถอย แต่ยืนนิ่ง เพราะหัวใจบอกว่าเธอต้องฟังคำพูดของเขา แสงรูปดาวบนอากาศเริ่มหมุนช้าลง คล้ายรอให้ทุกอย่างคลี่คลาย ลมรอบตัวเงียบ ป่าทั้งป่าหยุดเคลื่อนไหว ชายคนนั้นยกมือขึ้น ชี้ไปยังสร้อยคอบนอกของเธอ เสียงของเขานุ่ม แต่หนักแน่นจนทำให้หน้าอกเธอสั่นเบาๆ ดาวดวงนี้ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เจ้าตามมาหา แต่เป็นประตูที่จะพาเจ้าไปสู่ความจริง ความจริงที่เจ้าต้องเลือกว่าจะรับหรือไม่รับ เธอรู้สึกถึงแรงอุ่นที่ออกมาจากสร้อย มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความดึงดูดบางอย่าง เหมือนโลกอีกใบหนึ่งกำลังเปิดอยู่ตรงหน้า แสงดาวบนท้องฟ้าสว่างที่สุดในคืนทั้งหมด สว่างจนหมอกแอร์ตกออก เผยทางเล็กๆที่พุ่งเข้าสู่ความมืดลึกในป่า ชายคนนั้นก้าวถอยหลัง ร่างของเขาเริ่มเลือน เสียงสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้ ชัดเหมือนเสียงของดวงดาวกระซิบจากบนฟ้า ถ้าเจ้าก้าวไป ชีวิตของเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาหายไปในหมอก เหลือเพียงแสงดาวจากสร้อย ที่เต้นเบาๆ เหมือนเชิญชวน เหมือนรอคำตอบของเธอ เธอมองทางมืดนั้น สูดหายใจลึก หัวใจเต้นในจังหวะที่มั่นคงกว่าเดิม และเธอก้าวเท้า เข้าสู่ทางที่ดวงดาวเปิดไว้ โดยไม่รู้เลยว่า ปลายทางนั้น คือจุดที่คำสัญญาเก่าๆทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น และนี่คือจุดจบของค่ำคืน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชะตาที่ซ่อนอยู่ใต้อีกฟากของแสงดาว